ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเอามาให้ดูนะแค่แท่งแบบนี้ค่ะ ให้ลองทายค่ะ คือแท่งอันนี้คือเป็นอะไรนะคะ คือเป็นสี่เหลี่ยมของพลาสติกอะค่ะ พลาสติกคืออันเนี้ยค่ะ คือช่างค่ะ ช่างจะใช้ค่ะ คือการรีดค่ะ ถ้ารีดเนี่ยตัวนี้เราไม่ต้องใช้แท่งเหล็กเลยนะคะ ใช้ตัวนี้ค่ะได้เลยค่ะ ก็ช่างก็ได้มาจากเพื่อนมาอีกทีนะคะ คือได้ความรู้มากเลยค่ะ ค่ะ เราจะรีดเลยนะคะเนี่ยค่ะ เรารีดไปแล้ว เรารีดตามแนวนะคะ เรารีดเนี่ยค่ะ เรารีดได้แล้ว เนี่ยค่ะ พอเรารีดเสร็จแล้วเราเอานี่ตามรีดตามแนวเนี่ยค่ะ รีดตามเนี่ยค่ะ จะเรียบมากเลยค่ะ เรียบพอๆกับแท่งเหล็กเลยนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเราจะหาค่ะ เราจะหาเป็นแท่งพลาสติกเนี้ยค่ะ มาทำค่ะเนี่ยค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ คือตัวริมเนี่ยค่ะ คือเราจะ ตกเกล็ดเนี่ยนะคือตะเข็บเนี่ยค่ะ ตะเข็บเรารีดแล้วนะคะ ตะเข็บนี่เรารีดตะเข็บค่ะ พอเรารีดนะคะ พอรีดเราก็เอาเนี่ยแท่งเนี่ยค่ะ พลาสติกเนี่ยตามเลยค่ะ แล้วจะเรียบเลยค่ะ เรียบเลยเรียบเลย แล้วจะไม่ร้อนมือด้วยค่ะ การทำจะไม่ร้อนด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าแท่งเหล็กจะร้อนมือค่ะเนี่ยค่ะ นี่เราทำนี่แท่งอันนี้ค่ะ ค่ะ ไม่ร้อนมือเลยค่ะ ดีเลยค่ะ ลองหากันใช้กันดูนะคะ